หมอลักษณ์ฟันธง ดูดวงกากบาทกลางฝ่ามือ ฟังแล้วขนลุกแม่นยังกับตาเห็น สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธงดูดวงกากบาทกลางฝ่ามือ ฟังแล้วขนลุกแม่นยังกับตาเห็น ชีวิตที่ผ่านมานั้นจากเคยสะดุดติดขัด ทำอะไรไม่เจริญก้าวหน้า ทำบุญกับคนไม่ขึ้น ถูกเอาเปรียบชีวิตตกต่ำพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี ท่านหมั่นอดทนเอาไว้ พอหลังจากสิ้นเดือนนี้ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลโชค ชีวิตจะพลิกผัน มีเกณฑ์จะร่ำรวย จะได้บ้าน จะได้รถ การงานเจริญก้าวหน้า มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ดวงมหาโภคทรัพย์ ดวงปัง ดวงเฮง ดวงรวย เปิดโชค เปิดลาภ รวยไร้ขีดจำกัด นับตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไป ท่านตั้งจิตตั้งใจรับฟัง เพราะสิ่งที่เราจะนำเสนอให้ท่านฟังในวันนี้ จะเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต ถ้าสิ่งไหนที่รู้สึกว่าไม่ดี โชคร้าย ให้ท่านเตรียมพร้อมรับมือ ถ้าสิ่งใดที่รู้สึกว่าดี เป็นวาสนาต่อชีวิต ให้เปิดรับเอาคำทำนายต่อไปนี้ เพื่อเป็นการทักท้วงโอกาสดีๆ ให้ชีวิตราบรื่น ให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และสำหรับคนใดที่เข้ามารับชมรับฟังเป็นครั้งแรก อยากดวงดีให้กดไลค์กดติดตาม และพิมพ์คำว่าสาธุสามครั้ง ข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ น้อมรับคำทำนายทุกประการ คือแห่งความร่ำรวย ความมั่นคง คลื่นแห่งความโชคดี พร้อมที่จะรวย แล้วเพื่อเปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เงินล้าน ดวงมหาเศรษฐี สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง จงคลี่คลายหายไปนับแต่วันนี้ โชคลาภแห่งความร่ำรวยจงเข้ามาแทนที่ จงบังเกิดกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง อิมัง อหังพันเต สาขามั่งคั่ง พวันตะเม วันทามิ เตชะ เตชะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ตัวท่านนั้นสมหวังดังปรารถนา ต่อไปนี้คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในช่วงต้นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธ ดาววาสนา ดาวประจำตัวของท่านนั้นกำลังจะเริ่มดีขึ้น และที่สำคัญไปกว่านี้ ดาวพุธกำลังจะโคจรเคลื่อนย้าย เป็นช่วงที่ชีวิตน่าจะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง คิดแต่เรื่องที่ไม่มีประโยชน์ และช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาการเงินของตัวท่านนั้น จะโคจรเป็นวินาศ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะจะมีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อยู่ๆก็จะมีค่าใช้จ่ายเกินงบประมาณที่ตั้งไว้ แต่เมื่อเข้าต้นปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ ดาวพุธ เคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีธาตุน้ำ สถานะการเงินของท่านนั้น จึงจะเริ่มดีอีกครั้ง และจะค่อยๆมีความมั่นคงขึ้นเรื่อยๆ และเป็นช่วงตัวท่านนั้นจะได้ออกงานสังคม เป็นช่วงที่ชะตาชีวิตของตัวท่านนั้น จะมีเสน่ห์ดึงดูดต่อคนรอบข้าง ทำอะไรก็จะดูดีไปหมด หมอลักษณ์ฟันธง ดูดวงกากบาทกลางฝ่ามือครั้งแรกของโลก แม่นยังกับตาเห็น ชีวิตที่ผ่านมานั้น จากเคยสะดุดติดติดขัดขัด ไม่เจริญก้าวหน้า ทำดีไม่ได้ดี ไม่มีคนช่วยเหลือ ถูกกลั่นแกล้ง ชีวิตตกต่ำพบเจอแต่เรื่องแย่ๆ หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลโชค มีเกณฑ์ที่จะได้บ้าน ได้รถ ที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น การงานก้าวหน้าราบรื่นทุกอย่าง มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดดวงปัง ดวงเฮง ดวงรวย รวยไร้ขีดจำกัด รวยแบบช้างก็ฉุดไม่อยู่ รวยแบบพลิกฟ้ามหาแผ่นดินเลยก็ว่าได้ หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ดาวพระราหูเคลื่อนย้ายครั้งนี้ เป็นช่วงที่โชคดีสุดๆต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เป็นจังหวะเวลาที่ดวงชะตาของพวกท่านนั้น มีเกณฑ์จะได้พบกับความสุขความสมหวัง ความเจริญรุ่งเรือง ถ้าท่านมีปัญหา ปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็จะถูกแก้ไข ดังนั้นท่านไม่ต้องเครียดและกังวลกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สำหรับคนใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ การเงินติดขัด นับจากวันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าดวงชะตาการเงินของตัวท่านนั้นกำลังจะพ้นเคราะห์ แต่สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในระหว่างท้ายปีนี้ คือเรื่องของคำพูด การสื่อสารอาจจะมีการสื่อสารที่ผิดพลาด พูดออกไปโดยที่ไม่ทันคิด อาจจะเป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นได้ ถือเป็นการสร้างศัตรูจากคำพูด การสื่อสารที่ผิดพลาด และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องอยากจะเตือนเอาไว้ สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในท้ายปีนี้ ส่วนใหญ่มักจะมีปัญหากับครอบครัว อย่างเช่น ญาติพี่น้องป่วยไม่สบาย หรืออาจจะเกิดอุบัติเหตุก็เป็นได้ แต่โดยรวมแล้วบางคนน่าจะยังมีปัญหาการเงินขัดสนเป็นหนี้เป็นสิน แต่ท่านไม่ต้องตกใจ เพราะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านจะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน ดวงชะตาจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี จากดวงที่ไม่เคยมีก็จะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน การเงินการงานจะเริ่มดีขึ้น เมื่อถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีแห่งความร่ำรวย ท่านจะมีชื่อเสียง มีความสำเร็จในด้านการเงิน จะได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การเงินจะคล่องตัว มีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้น ท่านจะมีความสุขและเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต ส่วนในด้านของการงานถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตเลย การงานจะโดดเด่น มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูง ท่านใดที่ทำธุรกิจการค้าขาย ก็จะดึงดูดลูกค้ามีกำไรเพิ่มขึ้น เงินไหลมาเทมาแบบไม่ขาดสาย คิดหวังสิ่งใดจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ส่วนในด้านการเงินและโชคลาภนั้น สำหรับดวงชะตาการเงินในช่วงที่ผ่านมา อาจจะเหนื่อยลำบากตรากตรำเงินขัดสน ภาระค่าใช้จ่ายหลายอย่างรวมไปถึงปัญหาหนี้สิน ทำให้ท่านลำบากใจทุกข์ใจ ให้ท่านอดทนเอาไว้ ในช่วงหลังจากนี้ ดาวโคจรเคลื่อนย้ายดวงชะตาการเงินของตัวท่านนั้น จะโดดเด่นจะมีเงินปลดหนี้ปลดสิน เงินเหลือกินเหลือใช้ ดาวศุกร์เคลื่อนย้ายส่งผลให้ดวงชะตาของท่านนั้น มั่นคงมากขึ้น หมอลักษณ์ฟันธง ดูดวงกากบาทกลางฝ่ามือครั้งแรกของโลก แม่นยังกับตาเห็นชีวิตที่ผ่านมานั้น จากเคยสะดุดติดขัด ไม่เจริญรุ่งเรืองทำดีไม่ได้ดี ไม่มีคนช่วยเหลือ ถูกเอาเปรียบถูกกลั่นแกล้ง ชีวิตตกต่ำพบเจอแต่เรื่องแย่ๆ หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลโชค มีเกณฑ์ที่จะได้บ้าน ได้รถ ที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้น การงานเจริญก้าวหน้าราบรื่นทุกอย่าง มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ดวงมหาโภคทรัพย์ เปิดดวงปัง ดวงเฮง ดวงรวย ก่อนที่จะสิ้นปีการเงินจะเปลี่ยนแปลง การเสี่ยงโชคลาภจะถูกหวยรวยเลข ถูกหวยรางวัลใหญ่ จับเงินล้านในชั่วข้ามคืน คนใดที่มีบุญวาสนา คนใดที่มักทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล ถวายสังฆทานให้แก่พระภิกษุสงฆ์ บำรุงวัดวาอาราม ศาสนา หรือช่วยเหลือคนทุกข์ยาก คนที่ตกต่ำและกรรมลำบาก บุญทั้งชาตินี้และชาติปางก่อน จะช่วยให้ท่านได้รับโชคลาภก้อนใหญ่ อาจจะเป็นทรัพย์สินและเงินทองมรดกตกทอด การเงินการงานก็จะเริ่มดีขึ้น รวมไปถึงการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ตื่นมาจะได้รับข่าวดีจับเงินล้านแทบไม่ได้ทันตั้งตัว ส่วนในด้านของสุขภาพนั้น สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวังในช่วงนี้ คือโรคของตามฤดูกาล ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออก และหลอดลมอักเสบวินเวียนหัวได้ง่าย ให้ท่านมาตรวจสุขภาพดีๆในช่วงนี้ และอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเตือนเอาไว้ สำหรับผู้ที่เดินทางไกลในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงของตัวท่านนั้นมักจะมีเคราะห์ จะเกิดอุบัติเหตุ จึงแนะนำให้ท่านทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศลอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่ปกปักรักษา จะช่วยให้ท่านเดินทางปลอดภัย และสุดท้ายนี้ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ไม่ไข้ โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง จงคลี่คลายหายไป โชคลาภแห่งความร่ำรวย จงเข้ามาแทนที่ เงินหลั่งไหลเข้ามาแทบไม่ขาดสาย คิดสิ่งใด หวังสิ่งใด ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการด้วยเทอญ พิมพ์คำว่า สาธุ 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 ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ